แรนโด
พี่พี่
ใครใครลงก่อน
ตัวยานอวกาศขี้โกงว่ะ
ตัวเหี้ยอะไร
ไม่
เหี้ยกูเล่นตัวนี้ไม่เป็น
ไม่ในฐานะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
ใครก็ได้
ไม่
เฮ้ยพี่เจมส์ตัวผมหน่อยได้ไหมอะ
ใครก็ได้ตอบคำถามกู
ในใน
ทำไมกูต้องซ้
ในฐานะที่เป็นแชมป์จะเลือกจะเลือกสู้ใครครับ
ผม
เนี่ยคนที่ลงก่อนสู้กันก่อนเลย
ที่ไหนวะผมตัวไหนวะอ๋อผมเป็น
เออเนี่ยอันนี้ใครเนี่ยเออนี่ไงคนที่ลงก่อนก็ได้นะ
อ๋อเป็นแชมป์เหรอผมขอเลือกสู้กับพี่เจมส์ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ใครใครอยู่ด้านล่างกลางสนามตอนเนี้ย ไม่เหรอ
ก็ใหม่เนี่ยแหละ
ก็
เออนี่กับ
ำเออมึง
ใหม่
พี่ไง
ก็ผม
สู้กันเลย
กับเจมส์
พี่นั่นแหละพี่น่ะทำไมอะ
ไง พี่คิดว่าไงอะ
แล้ว
พี่อย่าโกงดิ
แล้วใหม่คิดว่าไงอะแล้วใหม่คิดว่าไง
อย่าโกงพี่ อย่าโกงพี่ อย่าโกงพี่
อุ้ยแล้วใหม่คิด
เฮ้ย
อย่า
ว่าไงอะ
โต๊ะแตก
โกงพี่
อู้
อย่าโกงพี่
เฮ้ย
ไป นี่แหละ
พี่ฟิวอย่าโกงพี่อย่าโกงพี่
เฮ้ย
อย่าโกงพี่อย่าโกงอุ้ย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 
เล่นตัวนี้ไม่เป็นด้วยวะ
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อย่าโกงพี่ อย่าโกงพี่
ไอ้ใช้
อย่าโกงอุ้ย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 เก่งจังวะเก่งจังวะเดือดเดือด ว้า
โอ้ยโอ้ย
เขาไม่โยนเขาไม่โยนของกันด้วย
อุ้ยทำไมกูขึ้นไม่ได้ เฮ้ยกูเหรอนี่ไง อืม
โกงพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พวกมึงอะโกงกูไอ้สัตว์
<laughs>
อือ
พี่พี่ชัยตัวไหนวะอ๋อเฮ้ยพี่ชัยเลือดเหลือสามคนเดียวเลยอ่ะ
อือ
อย่าโกงพี่ เฮ้ยเขาโยนของวะอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  ขอเก็บของก่อน
กูผิดอะไรเนี่ย
มา
ใครอะกู
มามามาเอ้ยใหม่ไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
เดี๋ยว
จบ
เดี๋ยว
เห็นไหมจบเลยใน turn เดียวจบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย
นี่ไงแก้มือโอ้ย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 มีลมมาต่อย โอ้ย
โกงพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงทำกูเหรอไอ้ฟิว
อย่าโกงพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะโคตรเดือดอ่ะพี่คือยังเดือดอ่ะ
เออ นี่ อีดีใจ
พี่ชัยว่ะพี่ชัยต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก็บของก่อนเออเฮ้ยผมเองน้องเองน้องเอง โอ้โหเปิดมาลงแป๊บเดียวเลือดเหลือง
นี่ไง
ใครกระเด็นเลย
เฮ้ยใครใครใครเอาไปเนี่ย
พี่ฟิวอ่ะพี่ฟิวกับพี่ชัยว่ะ
เฮ้ย
เชี่ยพี่ชัยเดือด
เฮ้ยก็ต้อง
พี่ชัยเดือด
กูแล้วกูแล้วตามกูตามกูไอ้เชี่ยกูขออาวุธก่อนไม่ได้ไง
พี่ชัยเลือดเหลือสองเดียวเลย เดือด
หืม
เอ้ ย
What the fuck
โต๊ะแตก
เหี้ยไม่อยากสู้เลยอะกำลังใจแป๊บนึงขอกำลังใจก่อนอุ้ยพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ ไงกำลังใจ
กำลังใจก่อนเย้
เจมไปแล้ว
ไอ้ชี้ฟิวอ่ะเพราะมึงอ่ะ
ใจเย็นพี่
ไอ้สัตว์ก็เกมมันเริ่มแล้วไงกูก็แค่ทีเดียวเอง
ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ อุ้ยอุ้ย
โคตร what the fuck อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยกูจะ
หมัดต่อยไม่ถึง
ใจเย็นพี่
เฮ้ยไอ้ชายไอ้ชายยังมาว่ะไอ้ชายตานี้มาว่ะ
พี่พี่ชายโคตรโกงอ่ะ
เออโคตรโกงอ่ะ
โอพีจัด
โคตรโหดเลยคนอะไรโคตรโหดเลยวะ
มันจะจบลงในตานี้แล้ว
<laughs> มึงแพ้ใช่ไหม ไอ้ชายเลือดเหลือสองนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ต่างเลยหรอก
เออพี่ชายเลือดเหลือสองอ่ะ
เออ
เลือดเหลือสองกูจะทำให้เลือดเท่ากันเท่านั้น
เออคอยดูคอยดูเออเออ
เฮ้ยมาวะ
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยยังมา อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาว่ะ
เฮ้ย
มาว่ะ
เอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันไอ้ชายมันก็ฆ่ากูด้วยวุธนี้นะเว้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ชายมันฆ่ากูด้วยวุธนี้นะเว้ย
เอาว่ะเฮ้ย
คิดดีๆนะมันจะไปเจอมันอะ
เฮ้ยพี่ชัยมาพี่ชัยเอาเรื่องพี่ชัย
โดนแน่
เฮ้ยพี่ฟิวแดงเว้ยพี่ฟิวแดงแล้ว
โดนแน่มึงโดนแน่ฟิว โดนแน่มึงอะ
พี่เจมพี่พี่เจมแข่งไปไหน
แขนอะไรกู
ฮะ
ผมว่าพี่ชัยชนะลงล้านหนึ่ง
เอ้ยพี่
เดี๋ยวโอนให้ในนิด
พี่ลง พี่ลงล้านนึงเหมือนกันไอ้ชัยชนะ
แต่ไปคนละล้าน
เอาก็เชียร์เดียวกันเนาะไอ้ฟิวชนะอ่ะพี่พี่ลงไอ้ฟิวชนะก็ได้ล้านนึงอ่ะ
อันเดียวกันโอ้ ล้านก็ได้งั้นผมพี่ชัย
ได้ได้ไอ้ฟิวมึงทำ เพื่อให้กูนะเว้ย
ได้เดี๋ยวผมโอนให้เลย
อ่าจะไปนี่ไง
เฮ้ยพี่ชัย
พี่ฟิว
พี่ พี่
ใหม่โอนมา
ไม่ผมไม่ยอมผมไม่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 พี่พี่ชัยเขาล้มกินล้มมวย
อะไรแค่นี้เดียว
ไม่ อ่ะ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 ที่พี่ที่พี่ติดใหม่อยู่สองล้านที่พี่ก็ไม่ต้องคืนใช่ไหมโอเคนะตามนี้นะ
ไม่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  ไม่ไม่ โอเคก็ได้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 
ได้ได้ win win win
โคตรชอบ
ดิว
win win win
เลยแบบ
ดิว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 
โอเค win ฟิวแหมกูเห็นมึงเก่งกับตอนนี้ก็ตอนนี้แหละ
เอ้ยตัวนี้กูเล่นเป็นว่ะ
ไอ้
อ่า
เวกเตอร์
เหี้ย
มาละ
อีกแล้ว
ใครแม่งตัวใหม่ว่ะ
ใครใครใคร
อ่า
ใครชนะเมื่อกี้ใครชนะพี่ชัยพี่ชัยชนะ
ลงสนาม ไม่ไม่ตัวที่ลงสนามอะได้เลย
ไม่ เนี่ยเอาเออเอาคนที่ลงก่อนนะสู้เลย
เอากูเหรอ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยทำไมต้องเอ้าโอ้โหใครอันนี้ใคร
ว่าใครกับเจม เจมแม่งตัวเดิมแล้ว
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
โดนวะ
นี่ไง
เฮ้ย
คนดูเกลียดชังนะ
อุ้ย
อยู่ด้วย อุ้ย
อุ้ย
อยากลงไปเก็บของนะแต่แบบเขาสู้กันโคตรดุเดือดอ่ะ
อี
ยิ่งถ้าโดนดาบใหญ่นี่ปิว
เออ
ลงมาทำไม
นี่ไง นี่ไง พี่ฟิวอยู่ด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ย
ประเด็น ประเด็นคือผมอะอยากจะเก็บของเว้ยแต่มันไปกดตีเก็บเลย
เฮ้ย เอ้ย ตีไงไม่เคยเจอปืนเหรอ
นี่ไง <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้ยะแม่งเล็งไว้
ยังโหด
เฮ้ย
เหี้ย
ตามผมเหรอ ไม่อยากสู้เลย อุ๊ย ๆ นี่ไง
เออ
นี่ไง
ขอขอขอนี่ก่อน
นี่ไง
นี่ไง
เกิดอะไรขึ้นนะ ไม่ได้เล่นเลยเมื่อกี้เออ
เฮ้ยพี่ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
มันคืออะไร
พี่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  พี่มาแล้ว
สัตว์เอ้ย
ไอ้สัสกูไม่มีอารมณ์ลงไปเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย
เฮ้ย
เอ้าใช่
ไม่ไม่ไม่ เมื่อกี้ใครตาย
ไม่เมื่อกี้ใครเล่นอยู่กูตายไงเมื่อกี้
ไม่ไงไม่ไง
ตอบก่อน
เหี้ยกูไม่ได้ยิงใหม่เลยสักนัด
เฮ้ย อี
ดูดิ ท่านี้แม่งโอ้โห
อุ้ย
ขอหน่อยเถอะ เอ้าโดนเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย
โดนลูกหลง เล่นไอ้เวกเตอร์มันนี้เอาไอ้เวกเตอร์มันลงนี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
นี่ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ยอมแพ้เก็บมัน
อืม
เออ เอ้า
เอ้ากูตีใครมาเมื่อกี้
ตีกูเนี่ย
อุ้ย อืม
เหี้ยแม่งติดกำแพง
อุ๊ ย ๆ ๆ ๆอ้าว
อืม
เม็ดเดียวหลับเลย เดือด
เชียร์
อืม
สู้สู้
อืม
ไอ้เจมส์สู้สู้
พี่เจมส์สู้ๆ พี่เจมส์
ไอ้เจมส์
อืม
สู้ ๆ
สู้แต่
พี่เจมส์สู้
อืม
ๆ อุ๊ย <laughs> เปิดมาก็โดน
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง
ฮะ
ฮะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
โดนคนดูทำ เฮ้ยไม่เกี่ยวกูไอ้ไม่ตาตามไม่ตามไม่
เอาไม่ ไม่ลงมาเลย
เดี๋ยวต่อไปกูทนไม่ไหวกูจะขึ้นไปต่อยคนดูแล้ว
โอ๊ย ๆ <chuckles>
บ้านะ
อุ้ยอุ้ยไม่เอาท่านี้ดิ
อู้อู้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
<chuckles>
คนดูปลาโคตรแรงอ่ะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยใครกูกูเหรอไอ้ใหม่เอ๊ะไอ้ชัยเอ๊ะไอ้ใครวะ
ใช่เอ้ยเออมึงอ่ะมึง
ใช่เหรอ
เจมส์ดิ ใช่ใช่ใช่
แล้ว มึงลงมาทำไม
ไอ้เหี้ยกูแพ้ทางเวกเตอร์ว่ะตัวเนี้ย
โอ้ Nope. โอ้ยอืมอืม อืมอืม
เอ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อืม
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ขอร้องนะเวกเตอร์ใช้อยู่ท่าเดียวก็พอ
อืม
ท่าเดียวทำมาหาได้กันทั้งคืนเลยไม่เอา
อืม อืม อืม
เอ้ย
ใครจะมา ก็
เกมปรับใหม่ได้อีกแล้วอ่ะ
มาดิ มาดิมาดิ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ใครลงใครลงคือใส่ใส่ให้หมดเลยนะใครอยู่ในเวที
โอ้พี่ ผมผมแค่ลงแป๊บเดียวคือ
อืม โอ
คือแบบ
้
เลือดเหลืองแล้วอะ
หาจังหวะลง เฮ้ย
อี เอาไป อู้ เอ้ากูตายแล้ว
พี่ฟิว
เฮ้ยกูตายกูตาย ไอ้เชี่ยตายคนแรกอะ What the fuck มาก นี่โอ้โหย
ให้กูลงก่อนไหม
เฮ้ยมาว่ะ ไอฟิว
เจอใหม่อีกแล้วว่ะเหี้ย
ลงลงฟิวร้านหนึ่ง
เฮ้ยโดนฟิวปรับแล้วแต่วันนี้
โดนฟิวลงฟิวลงฟิวร้านหนึ่ง
เออ
ไม่กูลงใหม่ กูคิดว่าลงใหม่ได้วะ
ลง
ตานี้ก็ได้
ลง
เอ้ย
ใช่เหรอ
มึงดูดิ
แพ้ทางกันด้วย
เออแพ้ทางด้วยไม่ใช่อะไรหรอกเออ
ไอฟิวชนะน่ะ
เหี้ย
ลงฟิวร้านหนึ่ง บอกลงไอ้ใหม่ไอ้ใหม่แม่งล้มมวยอีก
กินมาหากินกันหน่อยเตอร์